ถ้าพูดถึงพื้นที่ทางสังคมเราก็ต้องนึกถึงสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นนามธรรมเนาะ
เวลาเราพูดถึงพื้นที่ทางสังคมมันจะเป็น action มันจะไม่ได้เป็นแค่คำนาม
มันเป็นพื้นที่ที่ถูกสร้างถูกใช้ถูกให้ความหมายโดยกลุ่มคนต่างๆ
มันคือพื้นที่ที่คน หลายๆคนหลายๆกลุ่มเข้ามาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน คือไม่ได้มองว่ามันคือสวนสาธารณะหรือมันคือห้างสรรพสินค้า แต่มันคือที่ที่คนเข้ามามี action ร่วมกัน
เช่นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัด ถ้าเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในชุมชนก็จะรู้ว่าถ้ามาที่วัดเราก็ต้องแต่งกายสุภาพ แต่ถ้าเป็นคนต่างวัฒนธรรมมาใน setting หรือว่าในลักษณะทางกายภาพเดียวกัน เขาก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการให้ความหมายก็จะแตกต่างกัน เริ่มต้นสนใจลักษณะทางกายภาพ แต่ต่อไปก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่พอละ ลักษณะทางกายภาพมันไม่พอสำหรับการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของเมือง สนใจชุมชนวัดล่ำช้าง แล้วก็วัดเชียงมั่น วัดล่ำช้างมีบทบาทต่อคนในชุมชนในชีวิตประจำวันมาก เพราะว่าเหมือนเป็นพื้นที่สาธารณะ สำหรับชุมชนจริงๆเลย แต่ขณะที่วัดเชียงมั่นเป็นวัดใหญ่เนาะนักท่องเที่ยวเยอะเป็นวัดหลักที่เป็นวัดแรกของเมืองเชียงใหม่อะมีพื้นที่กว้าง แต่ว่าโอกาสที่ชาวบ้านที่เขาจะไปใช้อะอาจจะน้อยกว่าสองวันนี้ก็เลยมีบทบาทต่อคนในชุมชนคล้ายๆคนละระดับ แต่ก็ไม่ได้แยกจากกัน เนื่องจากว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้กัน เราสนใจเรื่องการอนุรักษ์ แล้วก็คิดว่าถ้าเมืองเก็บรักษาพวกนี้ไว้ได้อะมันก็น่าจะทำให้เมืองเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ได้ แต่จริงๆแล้วอะพอโตขึ้นอะเรารู้ว่าไอ้พื้นที่ทางกายภาพแบบนี้มันจะอยู่ได้ด้วยพฤติกรรมด้วยปัจจัยทางสังคมอื่นๆ มันไม่สามารถคงอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นวัดที่จะคงอยู่ในชุมชนได้ เพราะว่ามีคนในชุมชนยังไปวัดไปถวายอาหารให้พระ อันนี้ค่ะเรียกว่าเป็น social practice ก็คือว่าเป็นปฏิบัติการทางสังคม ก็คือยังมีพฤติกรรมอะไรที่จะไปสนับสนุนทำให้พื้นที่ทางกายภาพนั้นมันคงอยู่ได้ เพราะว่าอย่างเช่นบางครั้งอาจจะสนใจแต่ลักษณะทางกายภาพ สมมุติเราจะทำท่อน้ำแต่ปรากฏว่า มีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้าน ถ้าเราต้องการทำท่อระบายน้ำโดยที่เราไม่สนใจพื้นที่ทางสังคม ไม่รู้ว่าจริงๆต้นไม้ต้นนี้มีความสำคัญมากนะ มันเกิดร่มเงาตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยอะคนมานั่งตรงนี้ตลอด เราจะเอาท่อน้ำให้น้ำระบายโดยที่เราเสียพื้นที่ทางสังคมไป เราต้องเริ่มชั่งน้ำหนักละ ก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราน่าจะต้องเรียนรู้ให้ได้ว่ามีกลไกอะไรที่จะช่วยให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นๆน่ะเขายังอยากจะอยู่เพื่อจะรักษาสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นมรดกที่จะส่งต่อไปให้ลูกหลานได้เนี่ย โดยที่มันไม่ใช่กลายเป็นเป็นซากทางสถาปัตยกรรมอะค่ะ
คืออาจารย์เนี่ยทำ action research กับพื้นที่ชุมชนคลองบางหลวง แต่เราเองก็ไม่ได้เคยได้กลับไป revisit ไปกลับไป reflect มันว่าจริงๆแล้วมันเกิดพื้นที่ทางสังคมจริงหรือไม่เกิดในลักษณะไหน พอได้มาทำเป็นหนึ่งในชุดโครงการวิจัยอันนี้ก็เลยได้โอกาสได้กลับไป reflect on practice ของตัวเองเหมือนกันว่าเออที่เราลงไปทำกระบวนการมีส่วนร่วมลองดูซิว่าตรงนั้นมันเกิดพื้นที่ทางสังคมยังไงหรือเปล่า อันนึงที่จารย์พบตอนทำวิจัยก็คือว่าอย่างที่คลองบางหลวงเนี่ยค่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นพื้นที่ทางสังคมสูง ทีนี้พอเราเข้าไปดูประเภทเนี่ยเราพบว่ามันมีทั้ง standard ทั้ง tactical ทั้ง creative แต่สิ่งที่มันไม่ค่อยมีคือ strategic placemaking เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงแล้วทำไมมันไม่ค่อยมีโครงการใหญ่ๆของรัฐที่ลงมาแบบทำและเห็นผลชัดๆ ถ้ามันจะมีมันก็จะมีทางเดินริมน้ำนิดนึงนะคะซึ่งตอนแรกที่เขาทำไว้เนี่ยมันเป็นทางเดินคอนกรีตแล้วก็มีหลังคาจากมืดๆเลยก็ไม่ค่อยมีคนกล้าเดินเท่าไหร่อาจารย์ก็ประสานกับทางเขตแล้วก็ได้งบจากตลาดต้องชมอะไรเงี้ยเอามาทำเป็นยกหลังคาให้สูงขึ้นให้มันสว่างขึ้นแล้วก็เหมือนมีจุดให้นั่งให้อาหารปลาอะไรเงี้ยค่ะ homey ขึ้น friendly ขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่า มันถูกใช้มากขึ้นและถูกดูแลรักษาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ คือคลองบางหลวงนี่มีทั้งบ้านศิลปินที่ศิลปินข้างนอกเข้ามาทำให้มันเป็น creative space ใช่ไหมคะคนข้างในเองก็ติดมากศิลปินมากอะไรเงี้ยค่ะคือมีทุกอย่างครบเลยถ้าจะหายไปนิดหน่อยก็จะอาจจะเป็นการพยายามเชื่อมที่จะ scaling up ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ อย่างงานวิจัยเนี่ยค่ะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันคลี่ให้เห็นความซับซ้อนนะคะของคำว่าพื้นที่ทางสังคมของประเภทหรือเงื่อนไขของการรวมกลุ่มของคนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างแล้วก็ของประเภทของพื้นที่ทางสังคมที่มันเกิดขึ้น คือบางทีเวลาเราพูดคำใหญ่ๆอ่ะมันนัว มันดูแล้วมัน แยกไม่ออกว่ามันคืออะไรเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่การที่เรามี framework อะไรบางอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเงี้ย มันก็ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์บางชุด แม้กระทั่งเกิดกับตัวอาจารย์เอง อาจารย์ก็เห็นว่าเออเราโฟกัสแต่โครงการเล็กๆ creative เล็กๆ tactical การดูแลรักษา แต่เราเองก็ไม่เคยมองขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยค่ะ คือสำหรับอาจารย์เวลาทำวิจัยคนอื่นก็คงได้บ้างถ้าเขาหยิบมันไปอ่านเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้จะมีใครอ่านว่า แต่คนที่ทำเองเนี่ยแหละ เรารู้สึกว่าเออเราได้ สำหรับอาจารย์นะคะ พื้นที่ทางสังคมกับสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน โอเค เราออกแบบตึก เราต้องรู้กว้างคูณยาวคูณสูง เราต้องรู้วัสดุนี้คงทนแข็งแรงไม่ถล่มลงมา นั้นเป็นสิ่งที่ต้องรู้ แต่ท้ายที่สุดแล้วว่าเราไม่ได้ออกแบบตึกมาเพื่อเป็นตึกอย่างเดียวอะแต่เราคุยว่าบ้านหลังนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านเป็นยังไง เพราะสุดท้ายแล้วอาคารมันไม่ได้เป็นอิฐหินปูนทรายค่ะ อาคารมันเป็นส่วนปิดพฤติกรรมของคนที่อยู่ข้างใน และเป็นส่วนที่เอื้อหรือไม่เอื้อให้เกิดพฤติกรรมอะไรบางอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับอาจารย์ กายภาพไม่ใช่ทุกอย่างแน่นอน แต่กายภาพมีผลต่อการเกิดความรู้สึกทางสังคมอะไรต่างๆ ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยกายภาพมีส่วน